ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญสมเด็จนะครับ ชินบัญชร เหรียญสมเด็จชินบัญชรหนึ่งร้อยปีนะครับ เอาหนึ่งร้อยหนึ่งเลย กล้องไม่โฟกัสเลย นี่นะครับ เหรียญสมเด็จหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับร้อยปีเมื่อกี้พูดผิดนะฮะ นี่หนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับ นี่นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ นี่กล่องก็ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นี่โอ้โห ออกมาใหม่ๆนี่โคตรแรงเลยนะฮะ กล่องนี้เขาจะมีกระดาษซีลมาแบบนี้นะครับ นี่สองชั้นเลยถือว่าสวยนะ อันนี้ก็คือเหรียญนี้นะผมแกะออกมาแล้วนะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นรายการ เขาจะติดมาให้ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย รายการที่ร้อยสิบนะครับ อาปาก้าซาตินคุยพื้นลงยาพื้นเหลืองนะครับรัศมีดำพิมพ์หลังยันนะครับลุ้นเรืองแสงนี่สร้างแค่ยี่สิบเก้าองค์บนโลกนะครับ สร้างแค่ยี่สิบเก้าองค์นะฮะ รุ่นนี้นี้สร้างประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะร้อยกว่าลังนะร้อยกว่าลังนะแต่นี้แค่ยี่สิบเก้าเหรียญนะครับก็คือมีแค่ยี่สิบเก้าลังนะครับ ที่จะมีเหรียญนี้นะที่จะมีรายการนี้ เออไอ้ที่สร้างร้อยลังนี้ บางลังก็ไม่มีนะครับรายการนี้นี่ เดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้ใบรายการนะฮะไอรายการที่สิบสี่ทองแดงซาตินนะครับมาสเตอร์พีซหลังชินบัญชรจมนะครับ สร้างห้าสิบเหรียญเห็นไหมอันนี้สร้างห้าสิบเหรียญสร้างร้อยลังนะ แต่นี้สร้างแค่ห้าสิบเหรียญก็คือมีแค่ห้าสิบลังนะครับที่จะมีรายการนี้บางบางลังก็ไม่มีนะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับ นี่ กล่องนี้ประมาณนี้นะครับ หลังหลังนี่ก็ต้องลุ้นนะครับอันนี้อันนี้จะเป็นเหมือนเขาจะนิยมนะ อันนี้จะหายากนะรู้สึกนะ เพราะมันเรืองแสงนะครับ เนี่ยหลังยันแบบนี้ครับ มันเรืองแสงนะฮะ อันนี้จะเจอง่ายนะครับหลังแบบเป็นหลังคาถาชินบัญชรนะฮะ จะเจอง่ายนะครับ นี้นี่ต้องปิดไฟนะ ปิดไฟแล้วไฟส่องนะครับมันจะเรืองแสงนะแต่ผมไม่มีไอ้ไฟที่ ฉายมันอะ ที่ส่องมัน เลยให้ดูไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูดีกว่า นี่โหย สวยนะครับ นี่ รายละเอียดเหรียญนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เศียร เศียรเล็กนะครับมีเศียรเล็กกับเศียรโต นี่ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับนี่ผมได้เลขโค้ดเลขเก้าด้วย ชินบัญชรนะครับเจริญพรหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะฮะ ตอกชินบัญชรนะครับ นี่เลขโค้ดเลขเก้า ทีเด็ดของเหรียญนี้ก็คือเลขโค้ดนะฮะ ดูเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทองแดงซาตินนะฮะ อะไรวะผมลืมละ ทองแดงซาติน masterpiece หลังชินบัญชรจมนะครับ นี่สร้างห้าสิบองค์นะฮะเลขโค้ดสามศูนย์ นี่ ด้านหลังก็จะ มีพวกคาถาชินบัญชรนะครับ นี่ฮะปุตตะกามโมละเพปุตตังนะครับธนากามโมละเพทนัง ถ้าใครเคยท่องก็น่าจะรู้นะฮะ ด้านล่างก็ ตอกหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะฮะ ปีหกห้านะครับพระออกปีนี้นะ นี่ เนื้อนี้เป็นเนื้อ เป็นเนื้อโลหะนะครับเนื้อโลหะ ส่วนใหญ่สมเด็จเขาจะช่างเอ้ยเขาจะสร้างเป็นผงใช่ไหม แต่นี้เป็นโลหะอันนี้ผมเอาชนกันนะฟังเสียงนะ ฟังเสียงนะได้ยินไหมนะ ไม่รู้จะเสียงมันจะเข้ากล้องหรือเปล่านะ นี่ โอ้โห นี่ซูมชัดๆเลยนะครับ อันนี้เลขโค้ดสามศูนย์นะฮะสร้างห้าสิบองค์นะครับ นี่ อ่ะซูมเข้าไปอีกเอา อันนี้จะเป็นพื้นม่วงนะเนี่ย ออกม่วงๆนะ อันนี้ก็อะไรเนี่ย ออกอะไรวะ เหลืองๆแดงๆเหมือนลายไฟนะครับ อันนี้มันบอกว่าอะไรอ๋อมันบอกแค่ masterpiece นะ มันบอกแค่ masterpiece อันนี้ก็จะเป็น รัศมีดำ ขอบดำนะฮะลงยาเหลืองคุ้ยพื้น นี่ อันนี้สร้างแค่ยี่สิบสี่องค์บนโลกนะครับ ผมได้เลขโค้ดเลขเก้ามาผมไปปิดด่วนมาเนี่ย ไปปิดด่วนมาสี่ร้อยบาท บางรายก็หกร้อยนะครับบางรายก็ห้าร้อย แล้วแต่ต้นทุนเขานะครับ เดี๋ยวผม เอาไฟส่องมาจะ เดี๋ยวต้องลองนะ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูนะ ผมไม่รู้ว่า ไฟแบบไฟฉายทั่วไปจะ มันจะติดหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองนะ หลังเป็นเรืองแสงนะครับ เขาบอกว่าลุ้นเรืองแสงนะแต่ผมดูแล้วว่าอันนี้เรืองแสง แต่อยากให้คุณผู้ชมดูนะครับมันเรืองยังไง ไม่รู้ไฟแบบนี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ มันติดแหละแต่มันติดนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน นี่มันจะออกเขียวๆนะ นี่เห็นไหม มันไม่ติดว่ะ เดี๋ยวภาพภาพอาจจะไม่ชัดนะ เดี๋ยวใหม่นะ เอาผมแช่ไว้งี้เลย ปกติมันต้องใช้ไฟเฉพาะนะครับ เขาเรียกว่าไฟอะไรนะผมลืมชื่อแล้วว่ะ นี่เห็นไหมออกเขียวๆแล้วนะครับนี่นี่ต้องเร็วๆนะ นี่เห็นไหมครับ เรืองแสงอยู่นะ เมื่อกี้เขียวๆอะมีใครทันไหม ถ้าผมใช้ไฟนี้มันมันเรืองแสงแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ นี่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 โคตรชัดเลย นี่นะครับ นี่ เมื่อกี้อ่ะเออน่าจะได้แล้วนะ เปิดไฟต่อนะครับ ก็ได้มาแค่สองเหรียญนะฮะเพราะว่าปิดด่วนแพงมากนะครับ งบผมน้อยนะ เลยมารีวิวให้ดูแค่นี้นะครับแค่แค่สององค์นะ ไปประมูลก็ ผมก็ไม่ไม่ชอบแข่งขันกับใครนะครับเลยไม่อยากประมูล ประมูลมันก็อาจจะได้ราคาดีกว่านี้นะ แต่ผมไม่ชอบแข่งกับใครไง เลยไปปิดด่วนมา เนี่ยคุ้มอยู่เหรียญเดียวเนี่ยโชคดีมากเลยได้เลขเก้าเนี่ย นี่นะครับ เก็บได้นะครับรุ่นนี้นะเพราะว่าสร้างน้อยนะบาง <coughs> บางลังนะเจอแค่ องค์ที่มันแบบสร้างแค่เก้าองค์อย่างเงี้ย ร้อยลัง เจอ ขนาดร้อยลังนะแต่บางองค์ก็มีแค่สร้างเก้าองค์นะครับ ใครใครได้ไปเนี่ยโคตรโชคดีเลยนะ นี่ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ งบน้อยนะครับเลยได้มาแค่สององค์นะฮะ โอเคนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ